ตัวผมเองก็ทุกวันนี้อายุ 40 กว่าๆเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่ลูกเขาออกไปแล้วก็ ผมทำงานไม่ได้ผมก็ต้อง มีเงินเกษียณของผมนะ เรื่องเงินเกษียณนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคือพวกคุณต้องวางแผนเงินเกษียณและไม่ควรเอาเงินเกษียณนั้นมาช่วยลูกมันต้องแยกเป็นส่วนเลยนะฮะลูกเขายังมีชีวิตของเขาหมายความว่า สมมุติจากวันนี้อีก 15-20 ปีเนี่ย ผมเอาของตัวผมเองก็ได้ผม40ถ้าผม60เนี่ย ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเพื่อการเกษียณเนี่ยแล้ววันนั้นลูกผมในวัย20กว่าๆไปมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วมาขอเงินผมแล้วก็ต้องเอาเงินเกษียณไปให้เนี่ยอันนี้ผมไม่ให้นะ ผมถือว่าอันนี้มันเป็นเงินที่ผมเตรียมไว้สำหรับการเกษียณ ลูกยังมีเวลาอีกมากมายในการล้มลุกคลุกคลานและใช้ชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากเตรียมเงินเกษียณและ เงินเกษียณตัวนั้นอย่าไปแตะต้องมัน คุณต้องเก็บไว้ใช้ตอนคุณเกษียณอันนี้คือ concept ของตัวผมเองในการดูแลลูกนะครับ ดูแลให้เขาเติบโตได้ยืนหยัดด้วยตัวเองได้และลูก ไม่ต้องตอบแทนผมมากกว่า ความรู้สึกดีที่มีให้กัน แค่นั้นเองนะ